กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอเมซิ่งห้อยคลิปนี้นะครับก็ผมจะมาสอนโหลดแอป TikTok จีนนะครับเนื่องจากมีคนขอมานะครับว่า สอนโหลดแอปหน่อยแอปโหลดยังไงนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลดแอป TikTok จีนนะครับไปเดี๋ยวเราไปโหลดกันเลยนะครับว่ามันโหลดยังไง โคตรง่ายนะครับไปกันเลย ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ โอเค แล้วเรานะครับให้ค้นหาคำว่า ดาวน์โหลดแอป TikTok จีนนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะวงกลมให้นะว่าไหน กดเข้าไปเลย โอเคนะครับมันก็เขียนว่าดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดฟรีอีกรอบนะครับ โอเคนะครับมันก็จะมีข้อความข้างล่างเด้งขึ้นมานะครับว่า คุณต้องการดาวน์โหลดก็ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ โอเคแล้วให้กดเปิดเลยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันนะครับว่าในแอปเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ในแอปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับก็เหมือน TikTok ไทยนะครับแต่อันเนี้ย ก็จะเป็น TikTok จีน TikTok จีนโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็นะครับถ้าใครอยากไปกดติดตามน้อง เซียนซี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ชื่อไว้ให้นะครับแล้วก็ไปค้นหาใน TikTok จีนนะครับก็จะขึ้นชื่อน้องแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm